อันนี้ก็เป็นท่าราชาฆาตนะครับ ท่าราชาฆาตที่พระพุทธเจ้าได้มา สรงน้ำ ที่ท่านี้แหละ เรียกว่าท่าราชาฆาต
ราชา
ที่พระพุทธเจ้าได้มาสรงน้ำ แล้วก็พระองค์ก็ได้บอกว่า พราหมณ์ที่ได้มาอาบน้ำสรงน้ำก็ เขาเรียกว่ามาล้างบาปพระพุทธเจ้าก็บอกว่ามันบาปกรรม ก็อยู่ที่การชำระด้วยศีล ชำระด้วยน้ำก็คงไม่ได้ แต่คนอินเดียเขาก็ มีความเชื่อใน เทพเจ้าเชื่อในพระแม่คงคา ก็จึงได้บูชาสักการะ ก็มี หลายท่านะครับมี แต่ละท่าก็มี ความสำคัญ มีทั้งหมด84ท่า
ตรงนี้ใช่ไหมคะที่เขาบอกว่า มาพักรอความตาย
นั้นมันอยู่ทางโน้นนะครับใกล้ ใกล้กับไอ้ ท่าอาสีคาดท่าเผาศพ แล้วว่ามรณังโฮเทล โรงแรมรอความตาย
แล้วเราจะได้เห็นไหม
เห็นครับเห็น
ไม่แล้วเขาจะมาเผาไหมหรือว่าเขามา
นี่ข้างหน้าด้วยนะเดี๋ยวเราไป เราจะผ่านเดี๋ยว อันนี้ก็
มรณังโฮเทล มรณัง
ลอง
บางคำก็คล้ายๆภาษาไทย
ก็ภาษาบาลีภาษาบาลีมรณังก็คือความตายแหละ มรณะมรณะ แล้วก็เป็นลักษณะของความเชื่อ
มาตาอะไรเงี้ยก็คล้ายๆเราฟังแล้วเราก็รู้ไงว่าอะไร
ก็ตามจริงถ้าใครได้เรียนภาษาบาลีก็จะได้เข้าใจ ในตัวภาษา เขาก็ใช้ภาษาบาลี ในการที่จะ <coughs> พูดเรียกว่าภาษาเทวนาครี เป็นภาษาที่ใช้
แล้ว พระอาจารย์พูดฮินดีได้ไหมคะ
นะ
ภาษาฮินดี
ได้ หลายภาษา ภาษาฮินดีภาษาไทยภาษาลาวภาษาอังกฤษ ได้หลายภาษา ก็มาเรียนที่เมืองนี่แหละ อยู่ทางโน้นแต่มาเรียนมันมหาลัย บรรณรัฐฮินดู University เป็นมหาลัยที่มาเรียนอยู่นี่3 ปี จบด็อกเตอร์
แล้วตอนนี้ ที่พระอาจารย์ประจำอยู่ที่วัดไทยพุทธคยา
วัดไทยพุทธคยาก็จะอยู่ที่วัดไทย ประมาณ5 เดือน6 เดือนน่ะก็จะกลับไปเมืองไทยฤดูร้อน มันร้อน
แล้วไปอยู่ที่
อยู่วัดพญายัง อยู่วัดพญายัง
อ๋อ วัดพญา
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไปช่วยงานบางครั้งอ่ะแต่ว่าอยู่ประจำก็อยู่วัดพญายัง
ไหนอะ
อยู่แถว เลยสนามสุขพระ สนามสุขไปน่ะแถวมาบุญคลองไปน่ะ ก่อนจะถึงสี่แยกอุรุพงษ์อ่ะ
พญายัง